เปิดมาที่หน้าในที่เก็บของใช่ไหมครับ
ไม้ผมมีหกคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเจอกัน
สวัสดีครับ
ใน part สองนะครับผมของ เก้าสิบเก้า วันในป่านะครับ เราจะถ่ายจนกว่าจะจบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะตัดไม้เพื่อจะทำเตียงนะคุณผู้ชม
โอเค ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ทำเตียงก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
เหมือนไมค์ครับเลยเฮียโอ้
แต่ไม้ขับมันมีโต๊ะขับเนี่ยแต่นี่มันผมมีอ่ะ เก็บก่อนนะครับ
โอ้ มันคืออะไรเนี่ย ไม้สีฟ้าเชียว
มันคืออีหยังเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปเอา เอาของนะผม
เมื่อกี้พี่ยามเห็นไหมไม้สีฟ้า
น่าจะบักอะจำมันเถอะ ตอนนี้เราจะ
เอ้ย
เอ่อ เอาของ ไปเก็บที่แคมป์ก่อนไหม ไม่ใช่สิ เราตัดไม้ก่อนแล้วกัน
อืมเนี่ยมันเป็นอีกแล้วอ่ะ หรือว่าไม้มันชื้นวะ
ช่างมันเถอะ น่าจะชื่นนะ ฝนตกจนชื่นนะเนาะ โอเคครับ เราเก็บของไปเรื่อยๆ ฟาร์มของแบบนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชม
Baby
อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
ah,
โอเคครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ
baby
อ่า เอาใส่ลงไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับ
ตอนนี้เรามีไม้แล้วก็มีสโตนอยู่หนึ่ง
นี่ เรามีไม้มีสโตนนะครับ
สโตน
โอเคครับ
เอาไว้ทำ
โอเค ขนไม้ลงไปนะครับ
กด F นะครับแล้วก็กด
เอาใส่ เอาของที่ได้จาก จากเมื่อกี้ที่อยู่ในถุงใส่ลงไปในเครื่องบดไม้
เรามีสิบเอ็ดเรามีอันนี้หนึ่งนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไปตัดไม้กันต่อ
โอเค ไปตัดไม้ต่อครับคุณผู้ชม
เก็บอันนี้ก่อน
เก็บนี้ก่อนนะครับ โอเค กระต่ายก็กระโดดในืท่ามกลางสายฝนหนุ่ม
อ ม โอ้จุ่มน้ำ
ไอ้กระต่าย ไอ้กระต่ายพวกนี้ตากฝนด้วยนะเนาะ อากาศแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ ได้มาตากฝนดีนะครับ
ไม้แถวบ้านเรามีเยอะคุณผู้ชม
ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชม มาเดี๋ยวมาตัดกันครับ แกวบ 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 โคนลงครับ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย
เก็บแบบเชี่ยวชาญเฮ้ยไอเด็กเหี้ยโอ้ไม่ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไม้ไปใส่ในเครื่องบดไม้นะครับ
อืมอืม
ใส่เลย ชึบ อ๋อ เต็มเหรอ อ๋อ ชึบ ชึบ
อืม
ชึบ
เอานี้
เออ มีอะไรอ่ะ ใส่ไม้ลงไป
อีหนึ่ง เรามีสิบสี่นะมีที่ดินทำฟาร์มก็ดี
ครับ ถือว่าดีมากเรามีที่ดินนะครับ อาณาเขตเราจะกว้างขึ้นนะครับ
อะไร
กินข้าวตอนนะ
อะไร
ผิวหมาป่าอะไรนะ มีหอก มีตัวเครื่องหนัง กระสอบดี เลือกในวิสาเอ้ย อะไรน่ะ ทำไมไม่รู้สึก
เขาเขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขากลับมาคุณผู้ชม
เข้าไปแล้วคุณผู้ชม
โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะ
ใช่คุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน อืมอืม หาอาหาร
เดี๋ยวเราเล่นให้เสร็จกันก็ได้ไม่ต้อง
ตอนนี้เป็นเวลา
กลางคืนครับ
วันนี้วันที่หก อุ้ยทำไมมันเร็วกว่าบ้านกูอีกวะ
วันนี้วันที่หกนับจากการเอาชีวิตรอดในแบบเก้าสิบเก้าวันในป่านะครับ เราต้องตามหาเด็กอีกสามคนใช่ไหม น่าจะไม่ผิดนะคุณผู้ชม เราได้อีกหนึ่งคนแล้วใช่ไหมครับนาวิน
อืมอืม กด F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 
เกมมันบอกให้เขาตา มหาเด็กสี่คนนะแล้วเขาได้มาคนหนึ่งเลย
อ
เห็นสามคนที่เขาต้องช่วย
ื
แต่ไม่รู้จะช่วยจะได้น่าก็เล่นไปเรื่อยๆก่อน
ม อุ้ย เชื้อเพลิงจะหมดไม่ไม่ได้ไม่ได้คุณผู้ชมไม่ได้
เชื้อเพลิงจะหมด ครับผม ตัดไม้ต่อคุณผู้ชม เป็นเวลาที่อันตรายมากนะครับ หมาป่าอาจจะมาฆ่าเราตอนไหนก็ได้นะครับ โอ้โห ตัดไม้ก่อน โอ้ยไม่ใช่สิเดินไปครับ ไปเติมเชื้อเพลิงคุณผู้ชม กระโดดไป อุ๊ย ต้องมาตัดไม้ไก่ขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวเขาก็ตาย
อ๋อ จริง เสียวอ่ะ กลัวโดนอะไรไม่รู้มาทำร้ายอะ เสียวชิบหายเลยสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คุณผู้ชม เฮ้ย ตัวห่าอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะแม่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 โอ
ขออภัยคุณผู้ชมที่พูดคำหยาบ
้
โอ้โห เมื่อกี้มันตัวอะไรอะคุณผู้ชมเดี๋ยว
ตุฮี
ตัวเหี้ยครับคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวใส่ไม้ลงไปนะผม
อืมกินอาหาร กินอาหาร
ก็คิดตัวอย่างงี้คิดว่าหมาป่า
เหี้ยแม่งเกือบตายโอ
เวนดิโก้ก็วะ
้
เวนดิโก้คือไอ้พวกคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอย่างก็
เนี่ยนั่นอันนั้นไงที่มันอยู่หน้าปกอะที่มันเก้าสิบเก้าวันในป่า
เออน่ะเออนั่นแหละ ใช่ใช่ ตัดไม้คุณผู้ชม รู้สึกเนื้อเรื่องของแบบนี้จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
อืม
ถ้าเนื้อเรื่องเข้มข้นแบบนี้เราก็จะเล่นต่อไปนะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้นะผมอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ไปนะครับ ผมรับรองเลยว่าถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ คุณผู้ชมจะได้รับความสนุกสนานที่ดี แน่นอนกลับไปแน่นอนนะครับ ผมรับประกันคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากระโดด
อุ้ย
ฮะ อะไรอ่ะ
แผ่นโลหักว่ะอุ้ย
มาจากไหนอ่ะ
มาจากถังขยะ
อืม แถวนี้มันมีถังขยะด้วยเหรอ
ไม่รู้คุณผู้ชมอุ้ยเติมเชื้อเพลิงก่อน
อืม เดี๋ยวเติมเชื้อเพลิงก่อนนะครับ
อืมเกือบอืม
เชื้อเพลิงจะหมดนะครับ
อืมแล้วพ่อค้ามึงหายไปไหนเนี่ยมึงโกงกูเหรอไอ้เหี้ยพ่อค้า เอ้ย
พ่อค้าโอ้ พ่อค้าเว้นไอ้สัส <laughs>
นี่นะครับเราต้องหาไอ้เหี้ยนี่ก่อนนะครับเด็กชื่อว่า รวยรวยคุยคุยซับสเกบิดี้ทอเลต
ตอนนี้นะครับผมเราก็ตามหาเด็กไปก่อนครับ ก่อน แต่ก่อน
เดี๋ยวเราก็
ไปตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ก่อน
ครับ
อย่าตัดไม้ตอนกลางคืนผมมีไฟฉายคุณผู้ชม นั่นก็ เนี่ยเอาไว้ไล่เวดิโกสที่พี่หาบอกเอ้ยเป็น
เวนดิโกมันมันเป็นสิ่งมีชีวิตก็ เวนดิโกตามความเชื่อของชาวอินเดียแดงเนี่ยมันเป็นคนที่เล่นวิชาอาคมเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสัตว์เพื่อไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นเวนดิโกวะไอ้เหี้ย
อืม
เป็นครึ่งคนครึ่งกวางก็จากที่เห็นน่ะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะน่ากลัวจริงเนาะเขาเอาขวานจามมันมาได้กะ
โอ้
สู้บจีไว้นะวิน ตัดไม้กัน
ห้องบะมีโอ้ ยังเห็นยังไหม
อืม นี่เขาต้องเอาชีวิต
นั่นอะที่น้องเอาหม้อชี้อะ
ยังไง สัตว์ประหลาดใช่ไหม
เชี่ยไม่หมาป่าจะมาเฮีย
ฆ่าไปฆ่ากันเนาะ
ฆ่าบ่ได้ ไปก่อน
มีสัตว์ประหลาดอยู่ โอ้คุณผู้ชมอันตรายรอบด้านเลยคุณผู้ชมไม่เห็นหรอครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักของเรากันนะครับ
อืม เฮ้ยกระต่ายมาว่ะเฮ้ยอย่างนี้แซ่บเลย ผมเป็นคนหาเชื้อเพลิงคุณผู้ชม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาเชื้อเพลิงต่อนะครับ
อาหารไม่ต้องครับเดี๋ยวเพื่อนเอามาให้เอง ผมเรื่องเชื้อเพลิงเองครับ แล้วพ่อค้ากูจะโกงจริงปะเนี่ยไอ้
ไอ้พอค่าหานั่นแม่งไปไหนวะ
กูยังไม่ได้เลือกอะไรเลย พ่อค้าเวร
จริงๆเราไปไหนของมันนะ มันไอ้ไอ้พ่อค้ามันหนีไปแม่งหนีไปหาพ่อมันนะ
ของกูก็ยังไม่ได้เลือกเลย กลางกลางคืนจะมาโอ้ย
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้กลางคืนมาแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่แบบ
กลางคืน
สิ่งมีชีวิตจะฆ่าเราได้นะครับ
อย่างไอตัวกวางนั่นแหละ ตัวที่มันข่วนเราเมื่อกี้อะ
จึ๊บเก็บของก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บ
โอ้ฟัก สวยแล้วกู
อุ้ยมืดแล้วคุณผู้ชม มืดเลี้ยวซะด้วยป่ะก็
แป๊บนึงผมดูอันนี้ก่อนนะ เรามีอันนี้อยู่
โอเคครับเดี๋ยวเราเอา
ผมลืมไปเก็บแท่งโลหะ
โอเคครับตอนนี้นะผม ถ้าเราออกแบบนี้คือเราต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยจ้ะก่อน น่าจะใจครับพี่ว่า
ดูซิเรามีสิบเจ็ดแล้ว เราขาดอยู่
เยอะอยู่เฮ้ยแมปนี้สนุกกว่าวะ
เรื่องข้อมา
สำหรับปีแมปนี้สนุกนะเว้ยมันเป็นแนวแบบ adventure ผจญภัยไงมั้งวะ ผจญภัยในป่าเอาชีวิตรอดในป่าเดี๋ยวเปิดไฟฉายดูนะครับคุณผู้ชม
เซ็ต หยอกกูเฮียมึงอย่าเซ็ตหยอกกูนะไอเวนดิโก้กูมีไฟฉายนะ มันกลัวไฟฉายนะคุณผู้ชม
จริงๆโอ้ยเฮ้ยได้ไง
fuck โอ้ fuck
เฮ้ยมันเฮ้ยมันน่าจะบ่ใจว่ะ
โอ้ นี่นี่นี่
ไอ้สัตว์ประหลาดอุ้ยมันเป็นกวางยักษ์
เดี๋ยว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 เราแช่มันให้
อุ้ยเหี้ยตายแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชมเพื่อนตายแล้วครับ
โอ้ยเช็ดไหม
อุ้ย หนีก่อนหนีก่อน
เอ้
น่ากลัวน่ากลัวเจนโอ้ตัวอะไรเนี่ย
ย ไฟฉายผมจะหมด
อันนี้เป็นบอสปะเนี่ย
ใช่คุณผู้ชม
โอ้
เอยโย
เฮ้ยหรือว่าหมาป่าจะเป็นลูกน้องของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ
อาหารอืออืออือ
วิน
อืม
แล้ววินตัวคิดว่าหมาป่าจะสัตว์ประหลาดเจ้านั่นก็
แล้วก็ไปโชว์
น่าจะเป็นนะ อาจจะเป็นก็ได้ โอเคครับคุณผู้ชม
เกือบตายโห
ใช่คุณผู้ชมเกือบตายแล้วนะครับเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะครับ
บ้าน
ตอนนี้เราต้องตามหาเด็กให้ครบสี่คนนะครับ
มันกลัวไฟฉายนะคุณผู้ชม กลัวไฟฉายแบบ มันคือมันกลัวไฟฉายจัดอะ
อืมโคตรกว่าคิดดู สัตว์ประหลาด
มันไม่กลัวคนแต่มันกลัวไฟฉายวัดตับ
อืม คุณผู้ชมมันคือสัตว์ประหลาดหาไม่ใช่คุณผู้ชมมันคือสัตว์ประหลาดหาอะไรกลัวไฟฉายแต่ไม่กลัวคนแปลกกว่า
อืม
อืม สร้างเตียงเรียบร้อยครับ
เตียงเก่า
ง่ายครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะสร้าง
อืม
อะไรต่อไปครับก็คำตอบก็คือเอาชีวิตรอดต่อไปครับ วันที่สิบนะครับของการเอาชีวิตรอดในแมปแห่งนี้นะครับ
ผมจะไปล่าเนื้อหมาป่า
มาเตรียมขวานนะมิที่พร้อมอุ้ยฝนตก
แผ่นโลหะคุณผู้ชมอันนี้ดีเก็บไปก่อน
เก็บมาก่อน ของดีครับล่าสุดก็เจอในถังขยะใช่ไหม โอเคครับโอ้
อุ้ยทองเหี้ยทอง
เอามาก่อนของดีของดี
อืมซ่า
หวานหมูละหวานหมูกูละเอามาเลย
เฮ้ยอะไรวะ
นี่อะไรเนี่ย
กระสุนปืนไรเฟิล
วู้หกรอบเลยเหรออืมถ้าโมมีปืนไรเฟิลจะมาหามาจากไหนนี่
แล้วก็เก็บไว้ก่อนไอ้น้อง
มันจะมีหนู เนี่ยมีปืนอ่ะใช้ดีกว่าขวานคุณผู้ชม
อืม
เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมาหรือหมาป่ามาเนี่ยเราจะได้ยิงก่อนนะ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
ฝนตก
ฝนตกอีเชื้อเพลิงกูจะหมด
ต้องรีบคุณผู้ชมเว้ย
อย่าเพิ่งเล่นคุณผู้ชมอันนี้
อันนี้อย่าเล่นนะเนาะ
เดี๋ยวผมต้องเอาจริง
ครับตัดไม้ก่อนอุ้ย
ไม่ต้องไปกลัวครับรัศมีใกล้ๆมันมองไม่เอ๊ะรัศมีใกล้ๆมันมองไม่เห็นหรอก แต่ผมก็จะฆ่ามันอยู่ดีเพื่อจะเอามาประทังชีวิต
ครับ
จะตายแล้ว มาดิ
มามาปะ
หมาหมาป่าหมาป่าหมาป่า
อืม มาปะ
มาดิมาด
อืมตอนนี้มันกระจอกไปยัง
ิ มาดิโอ้
อะไรเนี่ย
กดอะไรวะ อ่าไม่เป็นไรคุณผู้ชม
เก็บเนื้อหมาป่ากันนะครับปึ๊บ
ผมเก็บ เนื้อหมาป่า โอ้ฟาก
ทำไมเก็บไม่ได้บั๊กมันเนี่ย
ไม่ได้บักคุณผู้ชมที่
กระเป๋าเต็ม
กระเป๋าเต็ม
อืมเดี๋ยวไปเคลียร์ของก่อนแล้วค่อย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อีนี่หน้าตามัน
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
คลิปนี้ปี
ไฟอันนี้มันเปียกเกินไป
ไฟนี้มันเปียกเกินไปคุณผู้ชมคลิปนี้ปีถ่ายสิบสองนาทีเด้อ โอเคครับ
ไม่ได้
อืม เดี๋ยวเราไปเก็บเนื้อหมาป่ากันนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้โอ้เชื้อเพลิงจะหมดแล้ว
เฮ้ยหรือหรือเพื่อนมัน
ไม่ได้คุณผู้ชม
โคตรโอ้โหเขายิงเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆมันยิงยากขึ้นว่าก็ มันยากขึ้นนะครับคุณผู้ชม เอาเนื้อกระต่ายไปกันก็ได้ เนื้อหมาป่าเพื่อนน่าจะเก็บไปละเพื่อนน่าจะเก็บไปย่างกินละ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมีเนื้อนี่อยู่
เท้ากระต่ายได้อยู่เท้ากระต่ายก็กินได้
ครับ
เข้าใจปะ ของแซบกู ของแซบอืม
ปิดคลิปกันเด้อ สิบสอง